นะครับแจกพี่ๆข้าราชการตำรวจสภ.เมืองนครปฐมด้วยนะครับในแถวด้วย เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับกับผมนะครับร้อยตำรวจภูธรเมืองนครปฐมณบัดนี้นะครับลำดับแรกนะครับ พบเทใหญ่วันวานที่ร่วมสู้สู่วันเวลาฟ้าก็เปลี่ยนการเกษียณ ต้องอำลาจากกันแต่ ความดีประจักษ์เป็นหลักฐานหากทำงานอย่างซื่อสัตย์มิไหลหลง พัฒนาสภ.เมืองนครปฐมให้ยืนยงเกียรติดำรงก้องสกุลมิวางวาย วรอาจหรือพี่วัดของพวกเรานะครับถ้าเกิดเป็นคนนครชัยศรีจังหวัด คติประจำใจนะครับขยันและอดทน ด้วยในปีงบประมาณ 2567 ซึ่งจะสิ้นสุดในวันที่ 30 กันยายน พุทธศักราช 2567 ที่จะถึงนี้ มีข้าราชการตำรวจในสังกัดสถานีตำรวจภูธรเมืองนครปฐม ที่จะครบเกษียณอายุราชการจำนวนทั้งสิ้น 12 นาย และผู้เข้าร่วมโครงการปรับเปลี่ยนกำลังพลมีจำนวนทั้งสิ้น 2 นาย รวมแล้วจำนวน 14 นาย ซึ่งผู้บังคับบัญชาและข้าราชการตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองนครปฐมมีความเห็นร่วมกันว่า ควรจัดพิธีเกษียณอายุราชการเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ และเป็นการยกย่องเชิดชูเกียรติแก่ข้าราชการตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความวิริยะอุตสาหะ และประพฤติดีอยู่ในระเบียบวินัยจนถึงครบอายุราชการด้วยความภาคภูมิใจ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจของผู้ใต้บังคับบัญชา ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะครับ ได้กล่าว
กราบเรียน ท่านพัน ตำรวจโทดรสินธพแก้วจิตนะครับรองผู้บัญชาการสภ.จังหวัดนครปฐมเขต2นะครับ ท่านประธานคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการแบ่งงานตำรวจนะครับคุณจิตรพลสุภกินรูนะครับ ในของผมนะครับ ตลอดทั้งแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน โดยเฉพาะคณะกรรมการกตรนะครับและคณะกรรมการตำรวจสภ.เมืองนครปฐมทุกนายนะครับ ผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ที่มาร่วมงาน อันมีค่าในวันนี้นะครับ งานเกษียณราชการนะครับและผู้เข้าร่วมโครงการปรับเปลี่ยนกำลังพลเนี่ยของสถานีตำรวจภูธรนครปฐมเนี่ย ถือว่าเป็นสิ่งที่ประสบความสำเร็จถือว่าข้าราชการตำรวจ ที่เข้าโครงการหรือว่าเกษียณเนี่ยถือว่าเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จในชีวิตการครับ จึงไม่ใช่เรื่องง่ายที่ข้าราชการตำรวจทุกคนจะสามารถประสบความสำเร็จได้เช่นนี้ วันนี้นะครับผมก็ขอถือโอกาสแสดงความยินดีกับท่านที่เกษียณอายุราชการนะครับ ทั้ง12ท่านและเข้าโครงการปรับเปลี่ยน2ท่านครับ ที่ครบรอบในการราชการการทำงานและตลอดระยะที่ผ่านมานะครับ ท่านได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจนะครับให้กับการทำงานนะครับในโอกาสนี้ผมขออนุญาตอวยพรให้ ท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับประสบความสำเร็จในชีวิตหลังเกษียณนะครับผมอ้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยเฉพาะพระรูปรัตนฤทธิ์นะครับ องค์พระปฐมเจดีย์นะครับสิ่งที่ท่านเคารพนับถือพระสยามเทวราชจงโด่งดังทานพรให้ท่านและครอบครัวนะครับจงมีความสุขสุขภาพแข็งแรงคิดสิ่งใดสมความปรารถนาทุกประการครับ จะพบแต่สิ่งดีๆครับขอบคุณครับ
ขอเสียงตบมือให้ทางท่านผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองนครปฐมครับลำดับถัดไปนะครับขอกราบเรียนเชิญท่านประธานนะครับให้มอบสิ่งของที่ระลึกนะครับ และก็มอบในส่วนของซองนะครับ
หันหน้าถ่ายภาพครับหันหน้ามองกล้องก่อน หน้ามองกล้องครับ เรียบร้อยครับ
ขอเสียงตบมือให้ท่านเชิญครับ
ครับขออนุญาตมองกล้องครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ
ครับขอเสียงตบมือนะครับ
ครับขออนุญาตถ่ายภาพครับ ครับเรียบร้อยครับ ขออนุญาตถ่ายภาพครับ เรียบร้อยครับ
เสียงตบมือนะครับให้กับ
ครับถ่ายภาพครับ ครับเรียบร้อยครับ ครับหันหน้ารับกล้องครับ เรียบร้อยครับ
ขอเสียงตบมือให้กับคุณชวพลแต้หูนะครับรองประธานก
ครับ ถ่ายภาพครับหันหน้าถ่ายภาพก่อนครับมอบใหม่ครับ
ขออนุญาตบันทึกภาพสักนิดหนึ่งครับเป็นความประทับใจ
เรียบร้อยครับ ครับถ่ายภาพครับ
ขออนุญาตบันทึกภาพครับ
เรียบร้อยครับ
ขอเสียงตบมือให้คุณบุญสิงห์สุธรรมโกศล
ครับมองถ่ายภาพครับ เรียบร้อยครับ ครับ เรียบร้อยครับ
ขอเสียงตบมือให้คุณ
ครับถ่ายภาพครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ
ขอเสียงตบมือให้คุณลูกเกด
ครับถ่ายภาพครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ
ครับขอเสียงตบมือให้คุณสมศักดิ์ คูณขวัญนะครับคณะกรรมการกสพลเก่า
ครับถ่ายภาพหันหน้าพระมาครับหันหน้าพระหันหน้าพระ พระ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ
ขอเสียงตบมือให้กับคุณสุวินทนานะครับขึ้นบนเวทีเพื่อรับมอบเกียรติบัตรและสิ่งของครับ
ถ่ายภาพครับ ถ่ายภาพครับ เรียบร้อยครับ
ครับขอขอบคุณท่านขึ้นมาอย่างด้านบนเวทีเพื่อรับมอบสิ่งของและเกียรติบัตรครับ
ถ่ายภาพครับ เรียบร้อยครับ ถ่ายภาพครับ เรียบร้อยครับ
ขอเสียงตบมือให้กับทางท่านแต่กองเชียร์เยอะเหลือเกินนะครับด้านหลัง FC เยอะนะครับเจ๊แก่งเรานะครับ
ครับถ่ายภาพครับ
ไม่มีเขาเราไม่มีเงินเดือน
เรียบร้อยครับ ครับถ่ายภาพครับ เรียบร้อยครับ
กราบเรียนเชิญครับ ต่อไปต้องใช้คำว่าว่าที่พันตำรวจเอก
ใช่ครับ
นะครับ
ท่าน
แล้วถ่ายภาพครับ
ว่าที่พันตำรวจตรี ว่าที่พันตำรวจเอกนะครับ
บรรลือ
ที่แล้วนะครับว่าที่พันตำรวจเอก
เรียบร้อยครับ
พระปฐมได้รับมอบสิ่งของและของที่ระลึกนะครับด้านบนเวทีกราบเรียนเชิญครับ ต่อไปต้องใช้คำว่าอะไรครับพี่จักร
ว่าที่พันตำรวจตรีครับศิวัฒน์ปานม่วง
ว่าที่พันตำรวจตรี
ครับ
ถ่ายภาพครับ
ขอยินดีกับท่านด้วยนะครับ ท่านได้พักผ่อนแล้ว
ถ่ายภาพครับ เรียบร้อยครับ
จับมือครับว่าที่พันตำรวจตรีศิวัฒน์ปานม่วงประธานและแขกผู้มีเกียรติได้รับฟังกัน เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านแรกเลยนะครับ ขอกราบเรียนเชิญท่านร้อยตำรวจเอกจตุรวิทย์ชวานเกียรติธนาครับและมากล่าวความรู้สึกนะครับและแสดงความขอบคุณกับทางคณะผู้บังคับบัญชานะครับและแขกผู้มีเกียรติขอกราบเรียนเชิญครับ ขอเสียงตบมือด้วยครับ
ทุกกราบขอบพระคุณสำนักงานตำรวจแห่งชาติผู้บังคับบัญชา สำนักงานตำรวจภูธรภาค 7แล้วก็ภูธรจังหวัดนครปฐม แล้วก็สภ.เมืองนครปฐม ผู้บังคับบัญชาทุกท่าน ที่เมตตา นะครับกราบขอบพระคุณท่านผู้กำกับแพ้ผู้กำกับภูพลที่ ได้จัดงานให้เกียรติกับพวกกับผมนะครับ ได้ มีความภาคภูมิใจ ในการรับราชการ มา จนเกษียณอายุราชการเพราะว่าจะผ่านถึงตรงนี้ มันมีเพื่อนผมหลายๆคนเหมือนกันที่มาไม่ถึง หนึ่งเรื่องสภาพร่างกาย เจ็บป่วยซะก่อนไปซะก่อนพวกผมยังอยู่และนั่งเรียกถือว่าไม่ได้คือโชคดีสุดแล้ว เราต้องมาตั้งสติว่า มันมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่ วันนี้ให้มันผ่าน พรุ่งนี้เช้าตื่นมาและสู้กันใหม่ นะครับขอให้น้องๆระลึกถึงครอบครัวเป็นหลักนะครับครอบครัวเรายิ่งใหญ่กว่าชีวิตเราทีเดียวขอบคุณทุกท่านครับ ขอเสียงปรบมือให้
ครับ เรียน ท่านสส ผมหน้าที่แล้วก็คณะ ตตร ขอสวัสดี ข้าราชการตำรวจสภ.เมืองทุกท่าน ที่ให้เกียรติมาในงาน เกษียณอายุราชการของพวกเราทั้ง14 นายในวันนี้ นะครับ ผมรู้สึก ดีใจและปลาบปลื้มอย่างยิ่ง ที่ผู้บัญชา ได้ มอบความสุข และ เล็งเห็น ความสำคัญ ของพวกเรานะครับ ครั้งหนึ่งนะครับผมเคยเด็กๆนะ พ่อแม่เคยถามว่า โตขึ้นอยากเป็นอะไร ผมก็ตอบไปในฐานะที่ผมเป็นเด็ก ผมก็บอกว่าผมอยากเป็นตำรวจ เพราะบ้านผม อยู่ห้องแถว ให้เขาเช่า เลยว่ามีสายตรวจ ขับรถตรวจมาแล้วมาแวะบ้านผมอยู่บ่อยครั้งได้มาเยี่ยมเยียนพ่อแม่ผม ผมก็เกิดความชอบว่าตำรวจเราเนี่ย ได้แต่งตัวดีนะ ความอบอุ่นด้วย แล้วมีรถไฟแดงหวอสมัยเด็กเลยเรียกรถหวอ นะครับก็เกิดการปลูกฝังตั้งแต่เด็กๆมา แล้ว ผมก็เลยให้ความสำคัญกับหน้าที่ในงาน ผมก็มีคติอยู่กับเพื่อนๆบอกว่า เราต้องทำงานหน้าที่ให้ดีที่สุด นะครับอย่าไปหวังประโยชน์ อย่าไปคิดว่าเราจะได้เท่านั้นได้เท่านี้อย่าไปตั้งธง นะครับ ผลของความดีนั่นแหละที่เราทำผมคิดว่าไอ้สิ่งนั้นจะตอบแทนท่านเอง นะครับขอให้ตั้งใจทำงานให้ดีที่สุด นะครับนั่นแหละคือสิ่งที่ตอบแทนท่าน นะครับสำหรับวันนี้ ผมกราบขอบพระคุณ ถ้า ไม่มีคนชื่อ ภูพลทัพเจริญ และคณะทำงาน งานนี้ไม่เกิดครับขอเสียงปรบมือให้หน่อยครับ ครับต้องกราบขอบพระคุณมากจริงๆนะครับ ผมก็รู้สึกดีใจที่สุดเลยเพราะเป็นบั้นปลายของชีวิตแล้ว
ขอขอบคุณท่านผู้กำกับและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาในงานเกษียณของผมขอขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือ
กราบเรียนท่านประธานผู้กำกับสภ.เมืองนครปฐม ยินดีที่ได้ปฏิบัติหน้าที่ร่วมกับ พี่ๆน้องๆสภ.เมืองนครปฐม และภาคภูมิใจในวันนี้ครับขอบคุณครับ
ด้วยหรือเปล่า เราเล่นครับเราเล่น
คนแรกคนสุดท้ายเขาพูดไปหมดแล้วผมเลยไม่รู้ ครับผมร้อยตำรวจเอกชุนธรการเงิน เกิดวันอาทิตย์ที่ 23 เดือนกุมภาพันธ์ พ.ศ. 2507 ปีมะโรง อาศัยอยู่บ้านเลขที่ 99/3 หมู่ 6ครับ กราบขออโหสิกรรม หากข้าพเจ้า ได้เคยประพฤติผิดพลาดล่วงเกิน ด้วยกาย วาจา ใจ ทั้งต่อหน้าก็ดีทั้งลับหลังก็ดี ทั้งที่มีเจตนาก็ดี ทั้งที่ไม่มีเจตนาก็ดี จะละลึกได้ก็ดี ละลึกไม่ได้ก็ดี ขอท่านได้โปรด อโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้ากรรมใด ที่เคยกระทำล่วงเกินต่อกันและกัน ขอจงเป็นอโหสิกรรม ในกาลละบัดนี้เถิด
สาธุ
เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
ขอเสียงปรบมือให้ร้อยเอกธวัชการเอกที่กล่าวของเราด้วยครับโอ้โห
ครับต้องขอขอบคุณท่านผู้กำกับท่านรองผู้กำกับและประธานกตลคณะกรรมการตำรวจทุกท่านครับ ผมร้อยเอกไพฑูรย์บัวพันธ์ ขอขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมในงานวันนี้ขอบคุณครับ
ขอเสียงตบมือให้กับร้อยเอกไพฑูรย์บัวพันธ์ด้วยครับ ลำดับถัดไปครับขอกราบเรียนเชิญร้อยตำรวจเอก
ครับ ก็ขอขอบคุณ ท่านพันโทดร.สมเทพสุขสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต2สมาชิกคณะกรรมการกต.ปลสภ.เมืองนครปฐมผู้บังคับบัญชาทุกระดับและเพื่อนข้าราชการทุกท่านนะครับ ก็ขอขอบคุณอย่างสุดซึ้งและขอขอบคุณมากๆนะครับจากท่านพันตำรวจเอก ภูพลเพชรเจริญผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองนครปฐมที่ได้ จัดงานเกษียณครั้งนี้ที่ยิ่งใหญ่มาก ผมอยู่สภ.เมืองนครปฐมมา 35 ปี ไม่เคยเจอเลยครับ ที่จัดงานเกษียณข้าราชการตำรวจสภ.เมืองนครปฐมที่ยิ่งใหญ่ มากขนาดนี้ครับ ขอบคุณครับ
ขอเสียงตบมือให้กับร้อยตำรวจเอกสุภาพธาดาบุษบงนะครับลำดับถัดไป
ครับต้องขอขอบคุณท่านแขกผู้มีเกียรติท่านผู้กำกับภูพลทัพเจริญท่านผู้บังคับบัญชาทุกท่านและเพื่อนข้าราชการตำรวจทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้ ก็รู้สึกดีใจมากครับท่านผู้กำกับได้จัดงานให้ ยิ่งใหญ่ ก็เหมือนที่สุภาพพูดเลยครับผมก็อยู่มาพร้อมกันไม่เคยเจองานที่ยิ่งใหญ่ที่ใครจัดให้แบบนี้ก็ขอบคุณอีกครั้งครับขอบคุณครับ
ขอเสียงตบมือให้กับร้อยตำรวจเอก เชิญครับ
ครับร้อยตำรวจเอกลือชัยพยงพฤกษ์ ขอบพระคุณผู้บังคับบัญชา ทุกท่านนะครับที่ได้ ให้ความร่วมมือในการจัดงานในครั้งนี้รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง กับครอบครัวพยงพฤกษ์ขอบคุณครับ
ขอเสียงตบมือให้กับร้อยตำรวจเอกลือชัยพยงพฤกษ์ครับลำดับถัดไปก็ขอกราบชุมชนสัมพันธ์ดีเด่นอันดับหนึ่งของจังหวัดนครปฐมนะครับ
ครับ เรียนท่านสสเกศร ท่านผู้กำกับภูพลทัพเจริญ ผู้กำกับสถานีเมืองนครปฐมและข้าราชการตำรวจทุกท่านครับ กับผมร้อยตำรวจเอกสมควรจันทร์คูณ ใครขอกราบขอบพระคุณที่มาร่วมเกียรติเรื่องในงานเกษียณทางราชการของข้าพเจ้า ผม คนพูดเป็นแต่พูดไม่ได้ขออนุญาตครับขออนุญาตครับ ขอบคุณมากครับ
ขอเสียงตบมือให้กับร้อยตำรวจเอกสมควรจันทร์คูณนะครับลำดับถัดไป
ครับขอบคุณครับ ท่านผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรเมืองนครปฐม พันตำรวจเอกภูพลทรัพย์เจริญ คณะกรรมการกตตร เพื่อนๆข้าราชการตำรวจทุกท่านกับผมร้อยตำรวจเอกวีรวัฒน์มัจฉาเมธ นะครับนักเรียนพลตำรวจรุ่นที่ 36 โรงเรียน เขตตำรวจที่ 2 นะครับสำหรับชีวิตการรับราชการครั้งแรกนะครับสมัครใจสภ.ผีล็อกอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี ครับอยู่จังหวัดกาญจนบุรีก็ประมาณ 13 ปี ไปประจวบคีรีขันธ์ 4 ปีเศษ วันที่ 1 มกราคม 2548 มาดำรงตำแหน่งผู้บังคับหมู่งาน ป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมืองนครปฐม จนถึงปัจจุบันเกษียณอายุราชการ นะครับสำหรับชีวิตการรับราชการก็มี นะครับลุ่มๆดอนๆมันเป็นเรื่องปกติของการ รับราชการตำรวจ มันต้องมีกระทบกระทั่งกันบ้าง นะครับ สำหรับคติประจำใจ ของกระผมนะครับรู้รักสามัคคี รักษาตัวรอดเป็นยอดดีขอบคุณครับ
ขอเสียงตบมือให้กับร้อยตำรวจเอกสุวัฒน์มัจฉาเมธด้วยครับลำดับถัดไปนะครับ ขออนุญาตกล่าวความในใจครับและแสดงความขอบคุณต่อผู้บังคับบัญชาครับเชิญครับ
ดิฉันขอขอบคุณท่านผู้บังคับบัญชาผู้บัญชาการตำรวจนะคะที่ได้จัดงานวันนี้ให้ แต่ก็ ขอบคุณมากๆเลย ทุกอย่างอยู่ที่ใจค่ะขอบคุณค่ะ
ไปแข่งไปแล้วครับ โอ้โห
ไปแล้วเล่นมุกด้วย
เล่นมุก
ก่อนขึ้นเวทีมีเล่นมุกด้วย
เล่นมุกส่วนของผู้เข้าร่วมโครงการปรับเปลี่ยนกำลังพลของสภ.เมืองนครปฐมครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับขอกราบเรียนเชิญท่านพันตำรวจโทบรรลืออะไรครับได้กล่าวความในใจครับและแสดงความขอบคุณต่อทางผู้บังคับบัญชาและแขกผู้มีเกียรติครับกราบเรียนเชิญครับ
ครับก็ต้องขอขอบคุณท่าน ผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับท่านประธานท่านผู้กำกับและผู้ที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรพูดนะครับคือพี่ๆเขาพูดกันหมดแล้วนะครับ ผมพันตำรวจโทบรรลืออะไรนะครับสารวัตรบริการครับดูแลงานบริการนะครับ งานบริการที่โรงพักเมืองถือว่า ทำงานได้ดีมากๆนะครับผมขอขอบคุณงานบริการนะครับส่วนตอนนี้ผมจะไปอยู่ไปนะครับ แล้วก็ไม่มีครับขอบคุณครับ
ขอเสียงตบมือนะครับให้ทางท่านพลตำรวจโทบรรลืออะไรครับ
สุดยอดไหมครับ
สุดยอดร้อยตำรวจเอกศิวัฒน์ปานม่วงครับได้ขึ้นบนเวทีเพื่อกล่าวความในใจและแสดงความขอบคุณต่อผู้บังคับบัญชาและแขกผู้มีเกียรติกราบเรียนเชิญครับ
เรียนท่านผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองนครปฐม ท่านรองผู้กำกับสารวัตรและเพื่อนข้าราชการตำรวจทุกท่านนะครับท่านสส นครปฐมท่านคณะกรรมการกตปล ผมร้อยตำรวจเอกศิวัฒน์ปานม่วงชื่อเดิมก็สังวานส่วนใหญ่เรียกกันสังวานนะก็ทั้ง ผมเป็นตำรวจตั้งแต่ปี 29 นะครับอายุ 19 ก็รับราชการมาได้ 39 ปี รวม TDQ 1 ปีก็รวมอายุราชการได้ 40 ปี ก็รับราชการครั้งแรกก็อยู่ที่ป้อมกิโล 5 นะของตระกูลหนองตะลงนะครับอยู่ได้มาประมาณ 20 ปี ถือว่าเป็น นานที่สุดละในบรรดาตำรวจด้วยกัน หลังจากนั้นก็เข้ามาอยู่ที่ศูนย์มจร ของสภ.เมืองนครปฐม และเมื่อตอนอายุประมาณ 45 ก็ ขวนขวายจนสอบนายตำรวจได้ สอบเป็นนายตำรวจสัญญาบัตรได้ก็ มีระเหร่ร่อนไปอยู่ที่สุพรรณบุรีไปอยู่ที่กระบี่แล้วก็ไปอยู่ที่กำแพงแสน เมื่อครบ 2 ปีก็ย้ายกลับมาสภ.เมืองนครปฐมจนปัจจุบัน ก็ ผมเนี่ย ก็เข้าวงการ early retire ผมตอนนี้อายุ 58 ปีเหลืออายุราชการอีก 2 ปี ก็สอบเป็นตำรวจได้เนี่ยก็บอกตรงว่าอยากเป็นสารวัตรกับเขาสักครั้งหนึ่งในชีวิต ก็พยายามสู้เพื่อจะขึ้นสารวัตรกับเขามาหลายครั้ง ก็ คือจริงๆนะถ้าเรายอมไปไกลๆเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้แต่ว่าผมเนี่ย ไม่อยากไปไหนไกลๆก็อยากจะอยู่นครปฐมจนเกษียณก็ สรุปแล้วก็ยังไม่ได้ขึ้นสารวัตรสักทีพอดีมีโครงการปรับเปลี่ยนกำลังพลหรือ Early Retire ก็ผมรับราชการโดย ครองยศร้อยตำรวจเอกเกิน3 ปีขึ้นไปอย่างสารวัตรลือเนี่ยก็ได้พันตำรวจเอกส่วนผมก็1 ตุลาก็ว่าที่พันตำรวจตรีก็มีความรู้สึกว่าพอแล้วก็เข้าสู่โครงการ Early Retire โดยรู้สึกว่า มันพอแล้วอย่างน้อยก็ ประสบความสำเร็จที่เราตั้งใจไว้ ชีวิตหลังราชการก็คงไม่มีอะไรมากก็พยายามรักษาสุขภาพตัวเองแล้วก็ดูแลครอบครัวให้ดีที่สุดสุดท้ายนี้ก็ฝากน้องๆนะโดยเฉพาะน้องๆที่จบใหม่เนี่ย ผมทำงานอยู่ที่สภ.เมืองนครปฐมเนี่ยก็จะ อยู่งานอำนวยการเนี่ยก็จะดูแล หลายๆเรื่องก็ตอนผมไปเนี่ยผมเกษียณเนี่ย ไม่ได้เกษียณผม early เนี่ยก็มีน้องๆเนี่ยซึ่ง มีความสามารถหลายๆคนที่จะสานงานต่อจากผม ก็ฝากน้องๆให้ รู้จักประหยัดอดออมรู้จักกินรู้จักใช้นะฮะหลังเกษียณไม่จนแน่นอนครับขอบคุณครับ
ครับขอเสียงปรบมือให้กับว่าที่พันตำรวจตรีศิวัฒน์ปานม่วงนะครับ ครับพี่ศิวัฒน์เดี๋ยวลงนั่งเวทีแล้วรบกวนหยิบใบประกาศนิดเดียวครับ เดี๋ยวลำดับถัดไปนะครับจะเป็นการถ่าย
เรียบร้อยครับ
ครับ
มีหนามหรือเปล่าดูด้วยครับ
ดูหนังด้วยนะ
มีหนามหรือเปล่าดูด้วยครับ
ดนตรีพร้อมไหมดนตรีพร้อมไหมครับ
เรียกมาอยู่ตรงนี้ พามาแล้วแต่ว่าพาไม่
เรามา
<laughs>
เอาเป็นการที่พิธีอย่างเป็นทางการนะครับของงานเกษียณอายุราชการนะครับ ครับก็หลังจากนี้นะครับก็ผู้เกษียณครับรับประทานอาหารตามอัธยาศัยนะครับจะพอชุดเพชร
กลับเลยนะครับ เป็นไงครับ ครับ
ว่าให้รองปอประจำนี้จะได้เลยงานปอทั้งนั้นเลยนะ
ได้ซองละ100นี่ดีใจใหญ่
รับมอบจากทางท่านรองปอครับ ถ่ายภาพก่อนครับ ครับเชิญครับ ถ่ายภาพครับ ขอเสียงตบมือนะครับงานสอบ ขอเสียงตบมือให้กับทางท่านรอง ขอเสียงตบมือให้กับผู้กองสำเร็จด้วยครับ เอาแฟนได้โอเคครับ โอเคครับขอเสียงตบมือหมดแล้วนะรางวัลโรงพักเมืองนครปฐมเราครับงานเกษียณอายุราชการในวันนี้นะครับขอเสียงตบมือให้ทางสารวัตรสอบสวนด้วยครับ